ก็เป็นกีตาร์อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งยี่ห้อที่แนะนำเลยใครเจอราคาดีๆ เก็บได้เก็บเลย บางทีบางคนที่มีอยู่อาจจะไม่รู้คุณค่าอย่างเงี้ย สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกีตาร์หนึ่งแบรนด์ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นกีตาร์ที่แบบในดวงใจของผมตั้งแต่เด็ก แล้วผมก็ไม่มีปัญญาซื้อนะในตอนเด็กๆ แล้วมันก็เป็นกีตาร์ที่แบบสุดยอดสามารถเล่นได้แบบครอบจักรวาล ทีนี้ต้องถามมันก่อนว่าใครเป็นวัยรุ่นยุค Y2K บ้างนะครับ ในปี 2000 ผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักกีตาร์แบรนด์นี้ แล้วที่อยู่ในมือผมนะครับ นั่นก็คือกีตาร์ยี่ห้อ Parker นะครับ เย้เย้เย้แล้วตอนนี้ Parker บริษัทเขาก็จะใช้คำว่าเจ๊งก็ดูรุนแรงไปนะ เพราะส่วนตัวผมไม่ใช่สายข้อมูลเท่าไหร่ ไม่ค่อยรู้ข้อมูลที่แน่ชัด แต่จากที่ผมเข้าใจก็คือตอนนี้ Parker เขาไม่ทำแล้วนะ บริษัทปิดตัวลงไปแล้ว เท่ากับว่าใครที่มี Parker อยู่เนี่ยถือว่าเป็น rare item แล้วนะครับ และกลายเป็นตำนานไปแล้วนะ เพราะว่ามันไม่ทำอีกแล้ว มันไม่ผลิตใหม่แล้วนะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยจะยังไงเราไม่รู้ แต่ตอนนี้ไป search ดูเลยครับ ส่วนใครที่อยากได้ใน eBay เนี่ยหายากมากๆ แล้วถ้าผมจำไม่ผิดอีกรู้สึกว่าจะเป็น Music Collection นะครับ เป็นตัวแทนจัดจำหน่าย และตัวเนี้ยเป็น Made in USA เลย แล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งที่เป็นแบบเรือธงของเขาเลย อันนี้ก็เป็นตัวของลูกศิษย์นะครับ เอามาเรียนแล้วก็พอเห็นว่า มีสุดยอดกีตาร์ที่แบบครอบจักรวาลขนาดนี้มาก็ขอยืมเขาเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดตกหล่นไป ผมต้องขออภัยไว้ด้วย เพราะว่าผมไม่ใช่สายข้อมูลแล้วก็แบบพอนักเรียนเขามาเรียนนี่ก็อ่ะตากล้องครับ ซูมให้เห็นนักเรียนหน่อยครับ ตอนนี้เรากำลังจะดิวแบบว่าขอซื้อเขาอยู่นะ ไม่รู้ว่าเขาจะขายไหม ผมก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอหน่อย ขอเอามาถ่ายเลย ก็จะรีวิวเน้นที่รีวิวเสียงละกัน ส่วนเรื่องราว story ต่างๆ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Parker ใครเป็นเซียน Parker หรือว่าถ้าทาง Music Collection ดูอยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยมาคอมเมนต์หน่อย มาเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย และในตอนนั้นเนี่ยช่วงแบบประมาณแบบปีแบบยุคปี 2000 เนี่ยจะเห็นศิลปินไทยแบบเยอะมากใช้การพี่ๆวง backup เนี่ยเยอะมากผมรู้สึกว่าจะเป็นวงเพียวหรือวงเพิร์ลนะที่พี่มือกีตาร์เขาเป็นผู้หญิงอะแล้วเป็นแชมป์ Overdrive ด้วยเขาก็จะใช้ แล้วก็มีที่เคยเห็นพี่มอสนี่คือมือกีตาร์ วงตำนานคือวง Funk Machine นะก็เป็นวงที่พี่หนึ่งจักรวาลเล่นจะเล่นที่แซกโซโฟน ก็ใช้ Parker นะครับ มันมีจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือมันเป็นกีตาร์ที่แบบ overall เพื่อนๆเห็นอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่เป็นแค่กีตาร์ไฟฟ้า มันสามารถเป็นกีตาร์อะคูสติกได้ด้วย แล้วถ้าเกิดเราเห็นกีตาร์ที่เป็นไฟฟ้าและเป็นอะคูสติกหลายๆรุ่นเนี่ยมันอาจจะดูยุ่งยากใช่ไหมครับ มันเหมือนจะต้องมี part กีตาร์ที่แบบเสียบแจ็ค แจ็คฝั่งไฟฟ้าแจ็คหนึ่งฝั่งแจ็คอะคูสติกแจ็คหนึ่งแต่ตัวนี้ครับนี่เดี๋ยวให้ตากล้องซูม เห็นไหมครับผมเสียบที่แจ็คเดียวเลยเท่ากับว่าในเนี้ยมันมีแบบ piezo ด้วย ตอนนี้ถ้าเป็นกีตาร์ทรงเนี้ยก็อาจจะนึกถึง จอห์นเพทูชีอะไรนะ Music Man Music Man แต่ตัวนี้นะในยุคนั้นผมบอกเลยว่าใครสะพายอยู่โคตรเท่ แล้วผมก็เสียดายนะมันปิดตัวไปประมาณสักปี 2016 อ่ะไม่รู้ทำไมเขาเลิกทำเหมือนกัน แล้ววันนี้ครับเรามีสปอนเซอร์นิดนึงนะครับจากร้าน CT Music นะครับก็ขอบคุณร้าน CT Music ด้วยนะครับส่งสายแจ็คมาให้ผมนะครับให้มาทดลองกันแล้ววันนี้เราจะใช้สายแจ็คยี่ห้อ Monster ครับนี่เลยไหนๆก็เป็นกีตาร์ยุค Y2K นะซึ่งใครเกิดทันยุค Y2K ก็จะรู้จักสายแจ็คยี่ห้อ Monster นะเดี๋ยวผมดึงให้ดู ยี่ห้อ Monster เนี่ยน่าจะเป็นแบบบูติกเป็น high-end ยุคแรกๆเลยที่มีขายเลยรุ่นนี้ก็เป็น Monster Rock นะครับซึ่งสมัยก่อนผมเด็กๆประมาณ 12-13 ปีที่แล้วอ่ะผมเคยใช้นะแต่ผมใช้เป็นรุ่นโปรก็ตอนนั้นจำได้เลยว่าซื้อมา 3,600 บาทนะให้เพื่อนๆดู นี่คือสภาพแบบมี12 10 11 12 ปีได้อ่ะเนี่ยแล้วเชื่อไหมครับมันยังไม่พังเลยนะมันแบบโคตรทนอ่ะทนแบบไม่รู้มันทนยังไงแต่มันไม่พังสุดท้ายมันจะหายครับซึ่งผมเคยใช้แล้วรุ่นร็อกแล้วก็ตอนนี้หายไปแล้วไม่รู้อยู่ไหนอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่า e-Monster เนี่ยมันเป็นสายแจ็คที่ทนมากนะแล้วก็เป็นสายแจ็คเกรดพรีเมียมนะครับส่วนรุ่นนี้ที่ RCT Music เขาส่งมาให้ผมได้ทดลองใช้ก็เป็นรุ่นร็อกนะบอกไปแล้วเนี่ยให้ดูบรรจุภัณฑ์สมัยก่อนกล่องจะไม่เท่ขนาดนี้นะอันนี้กล่องแบบเท่เลยอย่างงามเลยก็เส้นนี้ยังไม่ได้แกะมีความยาวอยู่ที่ 6.4 เมตรนะครับส่วนเส้นที่แกะแล้วที่เราใช้ลองอยู่ก็มีความยาว 3.6 เมตรนะจะเป็นแบบหัวตรงกับหัวงอเพื่อนๆที่สนใจอยากจะใช้แบบไหนก็ลองแบบทักไปถามที่เพจของ CT Music ได้นะครับทั้งแบบหัวตรงหัวงอเขามีขายหมดเลยก็อยากจะแนะนำนะครับเรื่องสายแจ็คเนี่ยบางทีมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ผมให้ความสำคัญกับมันนะเพราะว่าเวลาเราไปทำงานเราค่อนข้างที่จะต้องการแบบความเสถียรเพราะฉะนั้นใช้สายแจ็คที่มีมาตรฐานไว้เนี่ยก็จะช่วยได้ในเรื่อง noise หรือเรื่องของคุณภาพเสียงต่างๆนะครับก็อย่าลืมนะแวะเข้าไปลองกันที่ CT Music โอเคทีนี้ครับเพื่อนๆเรามาพูดถึงสเปคตัวนี้กันผมกับเจ้าของเนี่ยก็คือน้อง US เนี่ยปวดหัวเลยเพราะว่ามีแต่กีตาร์เปล่าๆรุ่นก็ไม่มีชื่อรุ่นก็ไม่รู้คู่มือก็ไม่มีก็เลยลองหาข้อมูลดูแล้วก็ไปเจอรุ่นหนึ่งที่แบบเป็นแบบให้เรา base on ได้ว่ามันน่าจะใช่นะรุ่นนี้เขาใช้ชื่อรุ่นว่า Parker Nitefly M นะครับซึ่งเป็น Made in USA นะนี่ให้ตากล้องซูมดูเห็นไหมก็จะมีผมปิด serial ไว้ก่อนน่าจะมี serial number ของเขาแล้วก็มีเป็นแบบ USA นะครับตัวนี้ก็ 2007 เราเอา 2023 ลบ 2007 ตัวนี้กี่ปีละ 16 ปีอายุเท่ากับน้องเขาเลยใช่ไหมอายุ 16 ว่ะ แก่กว่านั้น โอเคครับ มันก็คือกีตาร์ที่มีอายุ 16 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ body จะเป็นไม้มะฮอกกานี finish แบบซาตินนะ จะเห็นว่ามันไม่ได้ลงแลกเกอร์ไว้นะครับ มันก็จะด้านๆ ส่วนตัวผมชอบกีตาร์ที่มันไม่เคลือบนะ เพราะว่ามันจะให้ feeling ที่แบบเสียงมันเปิดๆอะเหมือนเป็น feel แบบเหมือน Fender พวกปีเก่าๆ หรือว่า Fender แบบ Custom Shop ที่มันทำสีเป็นแบบ nitro บางๆนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Parker เลยตัวชูโรงเลยก็คือคอนะครับ คอเนี่ยเขาจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะ ซึ่งเป็นแบบวัสดุตัวเดียวกับที่เขาแบบทำพวกปืน Glock นะครับ อันเนี้ยผมรู้สึกว่าจากสัมผัสเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะดูแบบมั่นคง แล้วก็แบบแข็งแรง อันนี้ดูแข็งแรงมากๆเลยนะ มันไม่ได้ให้ feeling แบบไม้ แล้วก็เสียงเนี่ยมันนิ่งแบบนิ่งจัดเลยอย่างผมมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นตัวเก่งก็คือ Kiesel ซึ่งอันนั้นเป็น fingerboard ที่เป็น ebony อันนั้นก็ว่านิ่งแล้วนะ แต่ตัวนี้เมื่อกี้ลองแบบนิ่งโคตรโคตรเพราะฉะนั้นพวกกีตาร์นิ่งๆเนี่ยเวลาเอาไปอัดเสียงนี่ก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานนะอ่ะแล้วฝั่งลูกบิดตัวนี้ก็เป็นลูกบิดแบบร็อกสายนะครับแล้วก็ fret นะครับจะเป็น fret สแตนเลสนะ อันนี้ก็พยายามแบบหาข้อมูลเองแล้วก็วิเคราะห์เองด้วยนะ ผิดพลาดตรงไหนใครทราบคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ แล้วก็ฝั่งวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นปิกอัพของ DiMarzio นะ ซึ่งจะเป็นแบบ active นะครับ มันต้องใส่ถ่านนะ นี่ข้างหลัง ตรงนี้แล้วก็เนี่ยน่าจะเป็นแบบแผงวงจรทั้งหมดของเขา เพราะว่ามันมี piezo ด้วย ซึ่ง piezo เนี่ยเป็น piezo ของ Fishman นะครับ ทีนี้ทั้งหมด 3 ปุ่ม 2 แก๊กเนี่ยง่ายๆเลยครับ อันนี้คือ volume ปุ๊บ อันนี้คือโทน แล้วก็ดึงได้ split coil ได้ ส่วนนี้ก็ควบคุมเลือกปิกอัพ ตัว neck ตัว bridge แล้วก็ตัวผสม ส่วนอันนี้ครับเป็น แก๊กของการเปิด piezo ครับ ถ้าเกิดอยู่ทางเนี้ยก็คือเราปิด ถ้าเราเปิดมาตรงนี้ก็คือเปิด piezo แต่มันได้ 2 แก๊กอ่ะ ผมลองดูนิด ๆ หน่อยๆ color มันก็เปลี่ยนนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยระหว่างแก๊กกลางกับแก๊กทางเนี้ยมันเป็นอะไรแต่มันเป็น piezo ทั้ง 2 อันเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็น volume ที่ใช้ควบคุม piezo เวลาใช้งานจริงจะเปิด piezo ไว้ก็ได้ แล้วเราก็แค่ลด volume นะครับ แล้วมันก็ผสมกันได้เลยแบบ blend กันได้ 100%เลย อันนี้เป็นอะไรที่ work มาก ๆ ภาพรวมของสเปคก็ประมาณนี้นะ ซึ่งตอนนั้นที่คุณพ่อของน้องเขาซื้อเนี่ยก็ประมาณสักกี่บาทนะ6-7 หมื่นนะ เราก็ซื้อที่ Music Collection ใช่ไหมตอนนี้ก็ไม่มีขายแล้ว แล้วพอมันเป็นของที่ไม่ผลิตแล้วตามเว็บ eBay เห็นล่าสุดเนี่ยก็ประมาณสัก 2,000 เหรียญ 1,500 เหรียญ 2,000 เหรียญ ในอนาคตเนี่ยอะไรที่มันเป็นของที่ไม่ทำแล้วมันก็ไม่แน่ไม่นอน ราคามันอาจจะขึ้นก็ได้ หรืออาจจะตกก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ากีตาร์ราคาขึ้นมากๆ ก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามจีบเขามาให้เป็นของผมให้ได้ แล้วก็แบบชอบมากๆนะ มันแบบเล่นได้ครอบจักรวาลเลย สเปคประมาณนี้เรื่องราว story ผมรู้ประมาณนี้แล้วกัน ก็ให้เพื่อนๆลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะสำหรับใครที่แบบอยากรู้จักเกี่ยวกับ Parker กีตาร์นะ เดี๋ยวเรามาลองทดลองฟังเสียงกันครับ เสียงโคตรนิ่งครับเพื่อนๆ แล้วเสียงที่ได้ยินทั้งหมดก็มาจาก Headrush Prime นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเนี่ยใช้สายแจ็ค Monster นะครับ 1 เส้น out เข้า in ที่ Headrush Prime โดยตรงเลยนะครับ ก็จะเป็น preset หลักๆ ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ เมื่อกี้เป็น Pick Up ผสมกัน อันนี้เป็น Pick Up ตัวแรกเราลองมาฟังโทนของเสียง character ของ Pick Up DiMarzio ที่อยู่ในตัว Parker ตัวนี้ดูนะครับ Sound เนี่ยมันจะมีความแบบโคตรของโคตร modern เลยนะ แล้วเสียงมันจะนิ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราแบบฟัง นิ่งมาก ตรงนี้ก็เวลาใช้งานเนี่ยแบบเล่น picking อัดเพลง อัดเสียง หรือแบบเล่น rhythm เนี่ยมันก็จะได้ character แต่ก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าเอ้ย character ของมันคือความเป็น modern นะเนี่ย หรือว่าเราจะลองแบบดึงขึ้นมาครับปุ๊บมันก็จะเป็นการแบบ split coil นะ ทีนี้ลอง กัดตัดไปใช้ hum เหมือนเดิม ลองดูแก๊กกลาง ตัด split coil เหยียบคอรัส โหแบบเสียงอร่อยมากนะครับเดี๋ยวก็ตัวสุดท้าย เป็นตัวบิด เป็น overdrive นี่ก็คือโทนโดยรวมแล้วก็ character ของมันนะครับ แล้วเรามาดูไอ้ฟังก์ชันความเป็นกีตาร์อะคูสติกนะ แต่ว่าเวลาเราจะใช้กีตาร์อะคูสติกเนี่ยจริงๆมันก็ใช้ได้หลากหลายนะ ผมจะเป็นแบบเป็นกีตาร์อะคูสติกเลยก็ได้ ซึ่งเสียงมันก็จะเป็นประมาณนี้สมมติลองฟังดูนะ เปิดอะคูสติกซ้อนเข้ามา เห็นไหมถ้ากีตาร์ธรรมดาทำไม่ได้นะเนี่ยมันจะมีเสียงแบบเหมือนมีอีกมิติหนึ่งขึ้นมานะครับเนี่ย กับไม่เปิดอะคูสติกเลย เปิดอะคูสติก เห็นไหมมันก็สร้าง color ได้ แต่ว่าถ้าเราอยากแบบเอาไปเล่นแบบให้มันไปแทนกีตาร์โปร่งเลยอ่ะ มันจะทำได้ยิ่งกว่านี้อีก คือเพื่อนๆใช้วิธีการแบบนี้ครับ ที่เอฟเฟกอย่าง Headlight Pedalboard เนี่ย เราสามารถ assign ได้คือผมจะปิด preamp ปิด cabinet มันต้องปิด preamp ปิด cabinet ก่อน เท่ากับว่าตอนนี้เหมือนเราผ่าน Headlight Pedalboard แบบเหมือนเป็น DI เลยอ่ะปิด amp ปิด cab แล้วลองฟังดูนะ แล้วก็ปิดไอ้นี่ด้วย volume นี้มันเป็น volume ของกีตาร์ไฟฟ้าใช่ไหมครับ ปิด volume กีตาร์ไฟฟ้าเปียง แล้วก็เปิดนี้ให้สุดลองฟังกันดูนะ ใส่คอรัส แล้วที่ผมบอกมันมีอีกแก๊กนึงแต่เนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันต่างกันยังไงลองฟังดู มันจะมีความต่างกันนิดนึงอ่ะนึกถึงเพลงนี้เลย เพิ่มใส่ delay เข้าไป ไม่น่าเชื่อนะนี่คือกีตาร์ไฟฟ้าแบบโอ้โห sound คือแบบมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นความรู้สึกแบบโหเสียงหนาเป็นกีตาร์โปร่งอ่ะมันอันนั้นมันคือคงเพ้อเจ้อเกินมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ลองดูว่าเฮ้ยมันเป็นแค่กีตาร์ไฟฟ้าที่แบบตัวบางๆอ่ะแล้วตัวนี้เบามากอ่ะประมาณแบบ 2.8 2.9 โลเนี่ยแล้วได้เสียงแบบนี้เลยอ่ะ หรือว่าแบบจอห์น เล่นไม่เหมือนละ หรือนึกถึงเพลงนี้ พอก่อนแล้ว เมื่อยมือ โอ้ซาวมันดีขายไหม ไม่ขายโอ้เขาไม่ยอมขาย โอ้ยติดใจอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงแตกดู ก็คือแบบ เห็นว่าแบบเล่นข้างในอ่ะมันยังไม่เพี้ยนเลยอ่ะแล้วเสียงมันนิ่งจริงๆอ่ะ โห ผมให้เบอร์หนึ่งเลยนะตั้งแต่เล่นกีตาร์มาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าแบบคอมันเป็นไฟเบอร์ด้วยนะเสียงมันนิ่งมากๆแล้วก็แบบสะใจจริงๆ touching เล่นง่ายแบบสวง sweep แบบมัน โอ้สุดยอดครับก็วันนี้ประมาณนี้นะครับกับการทดสอบทดลอง Parker กีตาร์ครับก็ถือว่าเป็นกีตาร์ในตำนานอีกหนึ่งตัวนะครับที่เลิกทำแล้วก็ไม่มีการผลิตอีกแล้วนะครับแล้วก็เป็นกีตาร์ที่ครอบจักรวาลมากๆเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าจะสายร็อกก็ได้สาย clean อัดเสียงก็ได้จะสายแบบ acoustic picking เพราะๆก็ได้สำหรับเพื่อนที่สนใจไม่มีให้ลองนะลองดูตามตลาดซื้อขายมือสองนะว่าเป็นกีตาร์อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งยี่ห้อที่แนะนำเลยใครเจอราคาดีๆเก็บได้เก็บเลยบางทีบางคนที่มีอยู่อาจจะไม่รู้คุณค่าอย่างเงี้ยผมเห็น 4-5 ปีที่แล้วเห็นคนขายรุ่นเนี้ย 20,000 กว่าบาทอะเพิ่งแกแบบเพิ่ง search ดูใน Facebook โหแบบตกใจเลยอะซึ่งทิ้งเวลาไปเรื่อยๆใครมีก็คว้ามันไว้ให้ดีๆให้ผมเห็นใครขายนะผมจะไล่ซื้อให้หมดเลยส่วนตัวนี้ก็เจ้าของเขาไม่ขายก็ไม่เป็นไรขอบคุณ US ด้วยนะครับที่เอามาให้ทำการทดลองแล้วก็ให้ได้ทดสอบให้เพื่อนๆได้รู้จักกับ Parker ตัวนี้นะจ๊ะ Made in USA แล้วก็วันนี้ขอบคุณอีกรอบนึงก็ขอบคุณ CT Music นะครับสำหรับสายแจ็คทั้ง 2 เส้นนะที่ส่งมาให้ผมนะ ทั้ง Monster Rock 6.4 เมตร แล้วก็ 3.6 เมตรนะครับ สนใจสั่งซื้อออนไลน์หรือเข้าไปทดลองทดสอบสายแจ็คได้ที่ร้าน CT Music นะครับก็ไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ 60,000 sub เมื่อไหร่มาลุ้นกีตาร์กันนะ สวัสดีครับ